สำหรับแฟนบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี LINE แอดแล้วนะครับ เพียงแค่พิมพ์ @kwanfcb @ขวัญ FCB สมาชิกกว่า 10,000 คนเข้ามาพูดคุยกันแบบสดๆ เรียลไทม์ผ่านในช่องแชทอย่าลืมแอดมานะครับ ส่วนใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้ ชอบการฟันธงสกอร์ การวิเคราะห์ฟุตบอลคู่เด็ดคู่ดังทั่วโลก ผมก็มีกลุ่ม Exclusive เอาไว้รองรับตรงส่วนนี้ด้วย อย่าลืมแอดเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ เจอกันในวันศุกร์ที่ 6 พฤษภาคม 2565 นะครับ ก็ติดตามอัปเดตข่าวสารกันครับ วันนี้ครับมีข่าวนะเป็นประเด็นร้อนครับเกี่ยวกับแฟรงกี้เดยองครับ อย่างที่เราทราบกันว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเดยองมีข่าวเรื่องของการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าทีมที่ตกเป็นข่าวด้วยเนี่ยคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าล่าสุดนี้นะครับถูกจับไปโยงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาเดียโอล่าด้วยแล้วโอ้โหผมบอกเลยว่าน่ากลัวกว่าแมนยูอีกถ้าเกิดว่าแมนซิตี้เนี่ยจะเอาในเดยองจริงๆนะครับแล้วก็มีทิศทางแนวทางการเสริมทัพพอดีว่าเมื่อวานนี้ทางฟาบริซิโอ โรมาโน่เขาไปนั่งพูด ผ่าน Channel YouTube ช่องหนึ่งนะครับพูดถึงแนวทางการเสริมทัพของบาร์ซ่าว่าทำไมบาร์ซ่าถึงมักจะมีข่าวกับผู้เล่นที่อายุ 30 บวกบวกนะเป็นเพราะอะไรแล้วก็เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะครับอุสมานเดมเบเล่ไปมีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลนะ ดิวของมาร์กอสอลอนโซกับบาร์ซ่าแล้วก็คาร์ลอสโซเลเป็นบทวิเคราะห์จากสื่อว่าเป้าหมายแล้วก็สิ่งที่บาร์ซ่าต้องการ คืออะไรนะครับเดี๋ยวเก็บมาฝากทั้งหมดเลยยังไงฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับเริ่มจาก Suzuki Swift Power Up ครับ
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ DualJet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม HEARTECT POWER YOU UP New Suzuki Swift.
ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องของริดสีดวงครับบอกลาริดสีดวงง่ายๆด้วยยาริซี่ขวดสีเขียวเห็นผลตั้งแต่ขวดแรกราคาเพียง390 บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางสั่งซื้อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0885635169 หรือ Line @HWR8 แล้วก็ใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดเข่ามียาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อได้ที่ช่องทางห้างขายยาจอมทองแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆด้วยนะครับส่วนใครสนใจลงทุนในหุ้นคริปโต Forex ทองคำน้ำมันและอื่นๆกับ FBS โบรกเกอร์ระดับโลกหุ้นส่วนหลักของสโมสรเลสเตอร์และบาร์ซ่าพิเศษครับสมัครวันนี้รับโบนัสฟรี140 ดอลลาร์สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bit.ly/lamasia123 หรือว่าจะกดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับใน description แล้วก็ในช่องคอมเมนต์ครับผมแปะเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องแรกของเราครับมาดูเรื่องนี้กันก่อนนะการประมูลเสื้อของลีโอเนลเมสซี่นะครับก็เสื้อตัวนี้เนี่ยเป็นเสื้อที่เมสซี่ใส่ลงแข่งเกมเอลกลาซิโกเมื่อปี 2017 หลายคนจำกันได้อยู่แล้วครับเกมนี้เมสซี่ยิงประตูชัยครับช่วยให้บาร์ซ่าเนี่ยแซงชนะเรอัลมาดริด3-2 ครับแล้วก็พอยิงเข้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเจ้าตัวก็ถอดออกมาแล้วก็เอามาชูนะกลายเป็นภาพโอ้โห iconic เลยครับถูกแชร์ต่อแล้วก็ถูกจดจำมาจนถึงทุกวันนี้ครับก็มีการส่งเสื้อตัวนี้ไปให้กับมูลนิธิเพื่อนำไปประมูลหาเงินรายได้เนี่ยมาช่วยเหลือผู้ยากไร้นะครับปรากฏว่ามีคนประมูลไปในราคา 450,000 เหรียญสหรัฐหรือ 400,000 ยูโรครับตีเป็นเงินไทยนะ 14.4 ล้านบาทเสื้อตัวเดียว 14 ล้าน นะครับโอ้โหต้องนับถือใจคนที่ประมูลจริงๆนะคือสุดมากแต่ก็อย่างว่ามันมี story เสื้อที่มันมีเรื่องราวมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเนี่ยไม่แน่เขาประมูลไปในครั้งนี้14 ล้านเนี่ยอนาคตในอีก10 20 30 ปีข้างหน้าเขาอาจจะทำกำไรจากเสื้อตัวนี้ได้เป็นแบบระดับ100 ล้านเลยใครจะไปรู้ถูกไหมครับอย่างเสื้อของเดียโก้มาราโดน่าเนี่ยที่ เพิ่งมีข่าวล่าสุดเนี่ยเป็นเสื้อที่ใส่ลงเตะรอบชิงบอลโลก 1986 เนี่ยระยะเวลาผ่านมาหลายสิบปีแล้วนะครับปรากฏว่าประมูลไป300 ล้านบาทเนี่ยครับคือการสร้างมูลค่าคือถ้าผมมีเงินผมก็อยากจะไปประมูลเหมือนกันนะแต่ไม่มีไง <laughs> นั่นคือพอยต์สำคัญ นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของแฟรงกี้เดยองครับก็ เรื่องของข่าวย้ายทีมมันก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะคือผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะยุติได้เมื่อไหร่แม้ว่าสื่อจะออกมาบอกว่าเดยองมีความสุข happy กับการเล่นให้บาร์ซ่าตัวของชาบีเอนันเดสเนี่ยต้องการจะเก็บนักเตะเอาไว้ใช้งานในระยะยาวเพราะว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญนะทุกสื่อก็ยืนยันตรงกันแล้วนะครับว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะ ไม่ปล่อยเดยองออกไปยกเว้นเสียจากได้ข้อเสนอที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เนี่ยแหละครับพอมันมีข้อยกเว้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ข่าวย้ายทีมเนี่ยมันยังไม่หายไปสักทีครับล่าสุดครับเป็นทาง Daily Mail นะสื่อของอังกฤษครับโดยผู้สื่อข่าวแจ็คกวยฮานครับก็ระดับความน่าเชื่อถือกลางๆแล้วกันยังไม่ได้แบบเป็น tier ต้นๆเขาบอกว่าแมนซิตี้ครับจับจ้องดูสถานการณ์ของแฟรงกี้เดยองอย่างใกล้ชิดเลยเพราะว่าสโมสรเนี่ยมีแผนที่จะ เสริมมิดฟิลด์เพิ่มให้กับเป๊ปกวาเดีโอล่าครับเพื่อสู้ศึกในฤดูกาลหน้าหลังจากที่เพิ่งอกหักในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแพ้เรอัลมาดริดในรอบรองชนะเลิศ คือตอนนี้ สื่อบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยกำลังจะได้ศูนย์หน้า 2 คนนั่นก็คือเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์แล้วก็ฮูเลียน อัลวาเรสนะครับแต่ว่าจากการที่ซิตี้มีแววจะเสีย อิลคายกุนโดกันครับที่สัญญาเหลือปีสุดท้ายแล้วก็อีกคนนึงคือไปแน่ๆแล้วนั่นก็คือเฟนาดินโญ่ครับอันนี้ยืนยันว่าไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ เท่ากับว่าซิตี้เนี่ยจะ เสียมิดฟิลด์อย่างน้อย2คนในตลาดซัมเมอร์นี้ แล้วเป๊ปกวาเดโอล่าเนี่ยเป็นกุนซือที่ใช้มิดฟิลด์เยอะนะครับไม่ว่าจะอยู่ทีมไหนก็แล้วแต่ลองสังเกตดูอยู่บาร์ซ่าไปอยู่บาเยิร์นหรือว่ามาอยู่กับซิตี้เขาต้องมีมิดฟิลด์อย่างต่ำๆเนี่ย5คนที่คอยสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกันลงได้ นะครับเพราะว่าเป๊ปเนี่ยให้ความสำคัญกับมิดฟิลด์มากๆเขาก็เลยมองว่าถ้าเสียเฟร์นันโยเสียกุนโดกันไปเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการเสริมเพิ่มเติมแล้วสื่อบอกด้วยนะครับว่าจริงๆเนี่ยเป๊ป อยากจะเซ็นสัญญากับเดยองตั้งแต่นักเตะอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้วครับตอนนั้นเนี่ยมีข่าวจำได้เลยว่าโอ้โหไล่บี้คู่ขี้สูสีมากับบาร์ซ่าเลยครับในการคว้าตัวเดยองแต่สุดท้ายนักเตะเนี่ยเลือกบาร์ซ่า แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ในถิ่นคัมป์นูในที่สุดนะครับทางซิตี้ก็ต้องไปหาคนอื่นเข้ามาแทนแต่เขาก็ยังมองว่าเดยองเป็นหนึ่งในตัวเลือกอยู่ณตอนนี้ แล้วผมจะพูดเลยนะครับว่าถ้าแมนซิตี้เอาจริงในตัวของเดยองพวกเขาน่ากลัวกว่าแมนยูด้วย3ปัจจัย 1 เรื่องของ ศักยภาพของทีมในการลุ้นแชมป์ครับซิตี้เนี่ยเป็นทีมที่มีลุ้นแชมป์ในทุกรายการอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วแล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแม้ว่าเป๊ปจะยังไม่ประสบความสำเร็จแต่พวกเขาก็ถูกวางให้เป็นแบบทีมเต็ง อันดับต้นๆทุกๆปีนะครับบางปีแบบเป็นเต็งหนึ่งด้วย 2 ความดึงดูดในตัวของกุนซือครับแน่นอนว่าเป๊ปกวาเดโอล่าหนึ่งในกุนซือที่ดีที่สุดของโลกครับนักเตะหลายๆคนเนี่ยอยากจะมาร่วมงานด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเข้าใจกันได้อยู่แล้วแล้วก็3ครับเรื่องของการเงินครับไอจุดที่สื่อสเปนเนี่ยบอกว่า เป็นข้อเสนอที่บาร์ซ่าไม่สามารถปฏิเสธได้ซึ่งในมุมผมเนี่ยถ้าซิตี้จะเอาจริงในนักเตะคนใดคนหนึ่งนะเขากล้าทุ่มอยู่แล้วครับ 80-90 ล้านเนี่ยขอให้บอกเขาจ่ายได้ อันนี้คือความน่ากลัวกว่าแมนยูของฝั่งแมนยูเนี่ย ยังมีหลายข้อที่มันยังเอ๊ะอยู่ว่าเดยองจะไปไหมนะไม่ว่าจะไม่ได้เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าหรือว่าทีมต้องใช้เวลาในการ ปรุงแต่งกว่าจะกลับมาลุ้นแชมป์ได้แต่ของซิตี้มันแบบเพียบพร้อมทุกอย่างแล้วก็พูดถึงโอกาสในการลงสนามเนี่ยระดับของเดยองผมว่าไปก็ไม่ได้หนีจากโรดี้หรือว่าไม่ได้หนีจากคนอื่นๆภายในทีมซิตี้เลยนะครับพอจะเบียดตำแหน่งตัวจริงได้ไม่ยาก นะก็ต้องรอดูกันต่อจนกว่าจะมีการยืนยันแบบ 100% ครับ แฟนๆบาร์ซ่าถึงจะสบายใจได้อย่างที่ผมเคยพูดไปว่าในโลกฟุตบอลมันไม่มีอะไรที่ 100% ครับ แต่อาจจะโอกาสย้ายสัก 10% แต่มันก็ยังถือว่ามีอยู่ถูกไหมครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับ อีกเรื่องนึงครับขอพูดหน่อยถึงเป๊ป กวาร์ดิโอลาเมื่อวานนี้ DRDO Sport ครับเขาออกมาเปิดเผยหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เป๊ปเนี่ยไม่เคยพิจารณาจะย้ายกลับมารับงานคุมทีมบาร์ซ่าเป็นเพราะเรื่องของสื่อเป๊ปเนี่ยมองว่าสื่อสเปนเป็นเหมือนกับมลพิษนะครับคือมักจะแบบใส่ร้ายป้ายสีตีไข่ต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้เป๊ปไม่ค่อยโอเคตรงจุดนี้ถามว่าในพรีเมียร์ลีกมีไหมมีแต่ในสเปนหนักกว่าเป๊ปเคยเจอมายกตัวอย่างเร็วๆนี้ครับเนี่ยตอนที่เป๊ปพาแมนซิตี้มาเตะกับมาดริดที่สเปน เขาก็โดนผู้สื่อข่าวถามว่าเป๊ปจะให้ลูกทีมเนี่ยตั้งแถวปรบมือให้กับมาดริดหรือเปล่าหลังจากที่การันตีการคว้าแชมป์ลาลีกาแล้วเป๊ปถามว่าอะไร มึงถามอะไรกูเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยมันคนละรายการนี่มันแชมเปี้ยนส์ลีกอันนั้นมันลาลีกาเราจะทำไมจะต้องมานั่งปรบมือให้พวกเขาแล้วอีกอย่างนึงเนี่ยเราก็เป็นทีมที่อยู่คนละลีกด้วยนะช่วยถามอะไรที่มันเกี่ยวกับแชมเปี้ยนส์ลีกหน่อยเนี่ยครับนี่คือการยกตัวอย่างสิ่งที่เป๊ปโดนแล้วเขาเป็นแบบนั้นจริงๆนะลองไปดูข่าวเก่าๆตอนสมัยอยู่กับบาร์ซ่าเนี่ยพอแพ้นัดหนึ่งโอ้โหสื่อสเปนแม่งสาบแช่งแม่งแบบเอาให้ตายเอาให้จมดินนั่นคือสิ่งที่เป๊ปไม่อยากจะเจอแล้วนะครับเขาเคยบอกไว้ถ้าเขากลับบาร์ซ่าเนี่ยเขาอยากจะกลับมาคุมทีมเยาวชนนะก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ มาดูอุสมานเดมเบเล่ครับวันนี้แหล่งข่าวมาจากฟุตบอลลอนดอนนะเป็นสื่อของอังกฤษครับบอกว่าอาร์เซนอลครับเป็นอีกทีมหนึ่งที่ต้องการจะได้ตัวเดมเบเล่ไปเสริมทัพถ้าเกิดว่าในท้ายที่สุดนักเตะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาร์ซ่าและมีการติดต่อไปหาเอเย่น มูซาซิโซโก้แล้วด้วย นะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีอยู่ประมาณ3ทีมนะที่สนใจเดมเบเล่ นอกเหนือจากอาร์เซนอลเนี่ย ตามที่ข่าวบอกก็จะมีแมนยูไนเต็ดแล้วก็เชลซี นะครับอาร์เซนอลเนี่ยเขาบอกว่า มีโอกาสที่จะปล่อย นะทางนิโคลัสเปเป้ออกจากทีม นะครับแล้วก็ต้องการที่จะหาตัวแทนก็เลยมองมาที่เดมเบเล่ นะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการทำการซื้อขายกันบ่อยนะระหว่างบาร์ซ่ากับอาร์เซนอล นะครับเมื่อวานครับ ทาง ซานติโอบอเล่ครับเป็นนักข่าวของกาเดนาเซเขาออกมาเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลัง ในการเจรจาระหว่างบาร์ซ่ากับเดมเบเล่ว่าเป็นไปในทิศทางไหนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเขาบอกว่าเดมเบเล่เนี่ยแจ้งกับสโมสรว่าเปิดรับ รายได้ที่น้อยกว่าที่เขาเนี่ยถูกเสนอจากสโมสรอื่นคือยอมรับค่าเหนื่อยที่ถูกลงครับกับบาร์ซ่า ส่วนบาร์ซ่าเนี่ยก็กำลังมองหาสูตรต่างๆเพื่อพยายามเข้าใกล้ความต้องการของเดมเบเล่ให้มากที่สุดนักเตะมีความสุขภายใต้การคุมทีมของชาบีแล้วก็ต้องการที่จะอยู่กับบาร์ซ่าต่อไป ฝั่งเอเย่นของเดมเบเล่เนี่ยก็เปิดทางที่จะพูดคุยแล้วก็เจรจาข้อตกลงใหม่กับคณะกรรมการของบาร์ซ่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็ มีสืบเนื่องมาจากความตั้งใจของเดมเบเล่นั่นแหละที่อยากจะอยู่กับทีมต่อไปเอเย่นก็เลยต้องรับผิดชอบในการพูดคุยการเจอกันครั้งล่าสุดระหว่างตัวแทนของเดมเบเล่กับบอร์ดของบาร์ซ่าเป็นไปใน ทิศทางบวกแม้ว่าเส้นทางจะยังอีกยาวไกลกว่าจะบรรลุข้อตกลงกันได้แต่ตอนนี้โอกาสในการต่อสัญญามีมากขึ้นกว่าเดิมในเดือนธันวาคมมากๆยังไม่มีกำหนดวันที่จะประชุมร่วมกันระหว่างทั้งสองฝ่ายในรอบต่อไป PSG และสโมสรในอังกฤษกำลังจับตาดูสถานการณ์ของเดมเบเล่เชลซีมีการติดต่อกับเอเย่นตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมเป็นไปได้ที่พวกเขาจะลองอีกครั้งหนึ่งเมื่อชัดเจนแล้วถ้าเดมเบเล่ไม่ต่อสัญญาสเปอร์ก็เคยสอบถามเข้ามาเหมือนกันแต่เดมเบเล่ไม่ได้มองพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆนะครับถ้าเกิดว่าจะย้ายเนี่ยเขามีโอกาสจะไป PSG มากที่สุดเป็นทีมเต็งในตอนนี้ นะก็อาร์เซนอลเข้ามาร่วมวงด้วยนะต้องถามแฟนๆอาร์เซนอลว่าอยากได้หรือเปล่าแล้วผมว่าเสียงน่าจะแตกด้วย นะครับเพราะว่าไอ้ที่มีอยู่ในตอนนี้ในทีมเนี่ยมันก็เจ็บกันบ่อยอยู่แล้วนะเอาเดมเบเล่ไปอีกนี่มันจะแย่กว่าเดิมไหม <laughs> นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูนะ ทีนี้มาดูเรื่องของแผนในการ rebuild ทีมนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์จากฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับคือพอดีว่าเมื่อวานเขาไปนั่งพูดคุยกับทาง 5UK เป็น Channel YouTube ของ Rio Ferdinand นะครับแล้วก็พูดถึงบาร์ซ่าเกี่ยวกับการปรับแต่งขุมกำลังทีมในฤดูกาลหน้าเพื่อกลับมามีลุ้นในเวทียุโรปโรมาโน่เนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าบาร์ซ่ามีความกระตือรือร้นที่จะสร้างสมดุลทีมระหว่างเยาวชนกับผู้เล่นที่มีประสบการณ์ตอนนี้บาร์ซ่ามีแข้งพรสวรรค์หลายคนเปรดี้ กาบี้ ฟาติ นิโก้ อาราโคแต่ พวกเขานะสโมสรเนี่ยรู้ดีว่าในทีมมันต้องมีผู้เล่นที่มีประสบการณ์เพื่อคอยชี้นำเด็กๆเหล่านี้ให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ตอนนี้จริงๆก็มีปีเก้มีบูสเกตมีอัลบาอยู่แล้วแต่มันยังไม่เพียงพอครับผู้เล่น senior เนี่ยต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งด้วยแล้วก็เป็นแบบอย่างให้พวกน้องๆได้ มันก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกที่บาร์ซ่าเนี่ยนะจะผลักดันให้มีการเซ็นสัญญากับผู้เล่นอายุ 30 บวกครับเพราะว่าประสบการณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับทีมในตอนนี้มากๆอันนี้คือสิ่งที่โรมาโน่เปิดเผยแล้วก็ในรายล่าสุดครับที่อายุ 30 แล้วมีข่าวกับบาร์ซ่านั่นก็คือมาร์กอส อลอนโซเมื่อวานนี้โรมาโน่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับอลอนโซบอกว่านักเตะเนี่ย วางแผน นะว่าอยากจะย้ายออกจากพรีเมียร์ลีกในซัมเมอร์นี้ครับแล้วก็เป็นตัวเลือกของบาร์ซ่าการพูดคุยเนี่ยกำลังดำเนินการต่อไปนะพูดคุยกันอยู่อลอนโซ่เนี่ยมีแผนอยากจะกลับมาเล่นในสเปนครับแล้วก็เชลซีเนี่ยเปิดโอกาสที่จะขายนักเตะด้วยแต่ยังไม่มีการพูดคุยกันเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอเชลซีได้เจ้าของสโมสรใหม่ก่อนแล้วอลอนโซ่เนี่ยก็จะไปพูดคุย เพื่อหาบทสรุปเกี่ยวกับอนาคตของเขาอยากจะกลับสเปนแล้วบาร์ซ่าก็สนใจโอ้โหมันดูแบบ ลงล็อกเสียเหลือเกิน นะครับก็ไม่ต้องซีเรียสนะเพราะว่าบาร์ซ่าต้องการ backup ให้กับจอร์ดี้อัลบา นะครับในมุมของสโมสรเนี่ยรู้สึกว่าอัลบาน่าจะยังไปต่อได้ 1 ถึง 2 ปีคือผมก็เข้าใจนะว่าแฟนๆเนี่ยอยากได้โคเซ่กาย่าอยากได้อเล็กซ์กิลมาโดพวกนั้นมากกว่า แต่ว่ามันเสียค่าใช้จ่ายไงบาร์ซ่าต้องพยายาม save ที่สุดในตอนนี้นะครับเพราะว่า ด้วยเหตุผลด้านการเงินอันนี้เราก็ต้องเข้าใจด้วยอลอนโซ่เขาก็ โอเคว่าเขาก็อาจจะมีช่วงที่ฟอร์ม drop แต่ว่าเวลาเขาเล่นดีเนี่ยมันก็แบบดีไปเลยนะก็เอามาแย่งตำแหน่งกับอัลบา นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่โรมาโน่พูดนะครับใน 5 UK เนี่ยก็คือ2ดีลที่บาร์ซ่าปิดไปแล้วนั่นก็คือฟรองเกซิเย่กับอันเดสคริสเซนเซนโรมาโน่บอกว่า ในมุมมองของบาร์ซ่าตอนนี้ดีลเนี่ยมัน complete ไปแล้วนะครับเสร็จสมบูรณ์แล้วนะก็ไม่มีปัญหา ใน2คนนี้นะครับหลายคนอาจจะรู้สึกว่าข่าวมันเงียบไปดีลมันล่มหรือเปล่าไม่ใช่นะครับมันเสร็จเรียบร้อยไปแล้วก็ผมเชียร์มิลานนะ อยากให้พวกเขาได้แชมป์กับสคูเดโต้ในฤดูกาลนี้แล้วก็มีโอกาสด้วย นะครับก็ถือว่า อาจจะเป็นการแบบส่งท้ายที่ดีของเกซิเย่ก็เป็นไปได้ นะครับ ส่วนกรณีของคาร์ลอสโซเลครับก็ วันนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมนะจากสื่อเขาบอกว่า แม้ว่าก่อนหน้านี้ จะมีสื่อบางเจ้าบอกว่าโซเลเนี่ยขึ้นอยู่กับ แฟรงกี้เดยองถ้าเกิดว่าเดยองย้ายบาร์ซ่าถึงจะไปเอาโซเลมาแต่จริงๆไม่ใช่ มาเตโออาเลมานี่ครับผู้อำนวยการสโมสรบาร์ซ่าเนี่ยพยายามผลักดันให้ดีลนี้เกิดขึ้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเดยองนะไม่ว่าเดยองจะอยู่หรือจะไปก็ตามแต่ว่าต้องการจะได้โซเลเนี่ยเข้ามาเสริมทัพเพราะว่าทางอาเลมานี่เนี่ยรู้จักนักเตะเป็นอย่างดีเคยร่วมงานกันตั้งแต่เป็นผู้บริหารของทางบาเลนเซียแล้ว แล้วก็สิ่งที่บาร์ซ่าพยายามจะทำเนี่ยคือการไปเหมือนกับล็อบบี้นักเตะซึ่งจริงๆมันผิดกฎนะคือ ทำให้นักเตะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่เพื่อที่จะได้ย้ายมาร่วมทีมแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 นี่คือความต้องการของบาร์ซ่าแต่มันจะเกิดขึ้นได้จริงๆหรือเปล่าผมว่าบาเลนเซียเขาไม่ยอม นะเขาไม่ยอมหรอกเขาต้องต่อสัญญากับโซเลให้ได้อยู่แล้วคือถ้าจะย้ายจริงๆอ่ะผมว่าระดับโซเลมันยังขายได้30 40 50 ล้านเนี่ยมันยังพอปล่อยได้เขาจะมายอมเสียฟรีทำไม ถูกไหมครับแต่บาร์ซ่าอยากได้จริงๆนะแล้วผมก็เชื่อด้วยว่าระดับของโซเลเนี่ยน่าจะเล่น เป็นตัวหลักให้กับบาร์ซ่าได้แต่ว่า มันก็น่าคิดเหมือนกันนะเพราะว่าเดี๋ยวบาร์ซ่าจะได้เคซิเย่มาด้วยเนี่ย จุดมุ่งหมายของเราคืออยากได้มิดฟิลด์ที่มีทักษะเรื่องของการยิงไกลซึ่งโอเคว่าโซเลตอบโจทย์ นะครับแต่ถ้าเซ็นฟรีเอานะถ้าเซ็นฟรีได้จริงๆในปี 2023 นี่คือสิ่งที่สื่อบอกนะครับว่าบาร์ซ่าต้องการแบบ ค่าใช้จ่ายศูนย์นะเหมือนกับที่เซ็นกับเดอปายกาเซียอัลเวสเกซิเย่คริสเซนเซนช่วงหลังๆจะเห็นว่าดิวเซ็นฟรีบ่อย นะครับก็อาจจะรอเซ็นฟรีถ้าเกิดนักเตะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ อันนั้นคือความเป็นไปได้มากที่สุด นะครับ ส่วนอีกคนนึงครับที่มีข่าวมาคือเซกี้กานอสคนนี้เป็นปีกขวาของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ Diario Sport ครับโดยผู้สื่อข่าวอีวานซานอันโตนิโอนะบอกว่าเอเย่นของนักเตะเนี่ยเอามาเสนอขายให้บาร์ซ่าในราคา10ล้านยูโร แต่มันโอเคว่ามันเป็นตำแหน่งปีกขวาบาร์ซ่าก็มองหาปีกอยู่แต่ว่าเป้าหมายเราเนี่ย นะเบอร์หนึ่งเนี่ยเรา อยากจะได้ราฟินญาของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับแล้วระดับของเซอร์กี้กานอสเนี่ยผมเคยดูเขานะผมว่าเขายังไม่ได้อยู่ในเขายังไม่เก่งพอจะเป็นตัวจริงให้บาร์ซ่าพูดกันง่ายๆ นะครับเคยเป็นเด็กปั้นของลามาเซียนะเคยอยู่กับศูนย์อะคาเดมี่ของสโมสรแล้วก็ย้ายไปอยู่ลิเวอร์พูล นะแต่ว่าก็สอดแทรกขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้จนถูกปล่อยมาให้กับเบรนท์ฟอร์ดในปัจจุบันนี้นะครับฤดูกาลนี้เนี่ยก็เล่นไป30นัดยิงไป2ประตูกับ2แอสซิสต์นะผมก็คิดว่าบาร์ซ่าไม่น่าจะเอาเงินมาเสียกับดิวพวกนี้ดิวที่เอามาก็ไม่ได้ใช้งานจริง นะครับ10ล้านเนี่ยเราเอาไปโปะในดิวของราฟินญาดีกว่า มาปิดท้ายครับที่บทสัมภาษณ์ของโรนัลด์ อาราโคเมื่อวานนี้มานั่งพูดคุยกับมุนโดเดปอร์ติโบนะเดี๋ยวรอสัมภาษณ์ฉบับเต็มอันนี้มาแบบเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับอาราโคก็พูดถึงแผนของบาร์ซ่าในช่วงที่เหลือของฤดูกาลการร่วมงานกับชาบีเอร์นันเดสแล้วก็เป้าหมายในฤดูกาลหน้า เขาบอกว่าตอนนี้เราทุกคนในทีมเนี่ยสบายดีแม้ว่าฤดูกาลเนี่ยมันจะ ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้นะแต่ว่าเราทุกคนเนี่ยก็ต้องยอมรับกับความเป็นจริงแล้วก็ต้องตระหนักว่าเราเนี่ยมาจากจุดไหน เราเริ่มต้นฤดูกาลและ ช่วงครึ่งฤดูกาลเนี่ยได้แย่มากๆเราอยู่ในจุดที่ไม่ดีเลยในแง่ของขวัญกำลังใจแต่การมาถึงของชาบีเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปทีมรู้สึกเติบโตขึ้นรู้สึกแข็งแกร่งขึ้นแล้วเราก็กำลังเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายชาบีเข้ามาเนี่ยเพื่อทวงคืนปรัชญาของบาร์ซ่าที่โด่งดังนั่นคือสิ่งสำคัญมาก เราเนี่ยต้องแสดงให้เห็นว่าเราไปได้ไกลถึงจุดไหน เรามีเกมที่ยอดเยี่ยมอย่างเอลกลาซิโก้กับมาดริดเกมกับนาโปลีหรือเกมกับแอตเลติโกมาดริดนั่นคือสิ่งที่เราแสดงออกว่าเราทำอะไรได้บ้างแล้วเราหวังว่าจะทำได้มากกว่านี้อีกหลายๆอย่าง มันเป็นความจริงที่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราไม่สามารถคว้าแชมป์ใดๆได้เลยในฤดูกาลนี้แต่เราต้องเชื่อมั่น ในสิ่งที่เราทำอยู่และผมแน่ใจว่าฤดูกาลหน้ามันจะต้องเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของเราแน่นอน สิ่งที่เราต้องทำเพื่อก้าวต่อไปคือเราต้องเชื่อมั่นในทีม เราต้องเชื่อมั่นในตัวของเราเองและต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่ผู้จัดการทีมบอกกับเราเรากำลังวางแผนเพื่อปรีซีซั่นให้ดีที่สุดเพราะว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของฤดูกาลใหม่ ซึ่งแน่นอนผมเชื่อว่าเราเนี่ยจะกลับมาได้ในฤดูกาลหน้าแน่นะครับนี่คือคำพูดจากอาราโคแล้วเขาก็บอกด้วยนะว่าเขาก็อยากจะได้รับเกียรติให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมบาร์ซ่าในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันก็เดี๋ยวรอดูว่าจะทำได้หรือเปล่า นะครับพอฟังแล้วฮึกเหิมนะคำพูดจากอาราโค อ่ะก่อนจากกันครับอย่าลืมกิจกรรมทายผลลาลีกาสเปนนะครับเกมคู่ระหว่างเรอัลเบติสกับบาร์เซโลนาที่จะเตะกันในคืนวันเสาร์นี้ นะเข้าไปส่งคำตอบใน LINE แอดนะครับใครยังไม่ได้แอดเข้ามานะ @kwanfcb นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายย้ำว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับแค่คุณแอด LINE แอดเข้ามาแล้วก็ส่งคำตอบไปหาแอดมินในช่องแชทได้เลยบอกว่าร่วมกิจกรรมทายผลครับแล้วก็ต้องตอบ2คำตอบนะครับ 1 สกอร์เท่าไหร่ นะ เบติสชนะก็ได้เพราะว่ามันก็มีโอกาสเพราะว่าเขาเล่นในบ้านนะครับหรือบาร์ซ่าชนะก็ได้และก็2นักเตะคนใดจะยิงได้เอาของทีมไหนก็ได้นะครับไม่ต้องเอาแค่ของบาร์ซ่าแล้วก็แค่คนเดียวพอ ส่งคำตอบได้ก่อน 4 ทุ่มของวันเสาร์นี้นะครับผ่านทาง LINE แอดของขวัญลามาเซียเท่านั้น แล้วก็อีกเรื่องนึงครับที่ต้องย้ำทุกคนนะคือ ช่วงประมาณค่ำๆวันเสาร์นะประมาณ 2-3 ทุ่มเนี่ยเราจะมีผมจะมี Live before the match ก่อนเกม ในเพจ นะครับแล้วก็จะมีเสื้อบาร์ซ่าไซส์ M แจก1ตัวในไลฟ์เสื้อเบติสไซส์ M แจกอีก1ตัวในไลฟ์นะครับแบบสดๆเดี๋ยวเรามาพบกันนะยังไงฝากติดตามด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กันครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ